ต้องบอกว่านักเขียนนะครับถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะครับที่ถ่ายทอดมุมมองความคิดผ่านสื่อประเภทสิ่งพิมพ์ซึ่งหลากหลายไปตามประเภทของงานเขียนที่เขียนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเองจริง ๆ ก็คือนักเขียนนะคะที่กล้าจะถ่ายทอดมุมมองความคิด แล้วก็ปัญหาสังคมอย่างตรงไปตรงมาค่ะ ก็ไม่เพียงเพื่อเป็นความรู้ แต่ว่าเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ อย่างหนังสือเล่มโปรดของคุณทรงกลดบางยี่ขันบรรณาธิการนิตยสารอเดค่ะ ที่ทำให้เขานั้นฉุกคิดได้ว่าเหตุผลของการมีชีวิตอยู่คืออะไร ติดตามจากหนังสือน่าอ่านค่ะ
ไม่เพียงเป็นคำจำกัดความที่ถ่ายทอดถึงเรื่องราวในหนังสือ แต่จากคำที่กล่าวถึงเรื่องที่ควรรู้ที่เราคิดว่ารู้ แต่เราไม่เคยรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ยังเป็นอีกเหตุผลที่ทำให้หนังสือเหตุผลของการมีชีวิตอยู่ เป็นหนึ่งในหนังสือเล่มโปรดของทรงกลดบางยี่ขัน บรรณาธิการนิตยสารอเด ที่มีความเป็นทั้งนักคิด นักเขียนและนักต่อต้าน ซึ่งสะท้อนผ่านสื่อสิ่งพิมพ์
ชอบงานเขียนของพี่จอบวันชัยมาตั้งแต่นานแล้วนะฮะ คือเล่มนี้รวมมาจากบทบกรในสารคดี แล้วก็จากคอลัมน์ในหนังสือพิมพ์นะฮะ จุดร่วมกันของเรื่องชุดนี้ก็คือพูดถึงเรื่องปัญหาสังคม ปัญหาที่ทุกคนคิดว่าเรารู้แหละ แต่จริงแล้วเราไม่รู้หรอก
เหตุผลของการมีชีวิตอยู่เป็นงานเขียนที่รวบรวมบันทึกประสบการณ์ ความคิด และชีวิต ที่วันชัยตันติวิทยาพิทักษ์ อดีตบรรณาธิการนิตยสารสารคดี เคยถ่ายทอดผ่านนิตยสารและหนังสือพิมพ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง สิ่งแวดล้อม หรือระบบรัฐวิสาหกิจ เพราะนอกจากจะหยิบเอาประเด็นปัญหาสังคมที่ถูกมองข้ามมาเล่าได้อย่างน่าสนใจ ด้วยภาษาที่อ่านง่ายชวนติดตามแล้ว งานเขียนเล่มนี้ยังแสดงถึงความกล้าในการถ่ายทอดปัญหาที่ทรงกลดมองว่าเป็นคุณสมบัติที่น่ายกย่องของผู้เขียน
รู้สึกว่า หลายๆเรื่องมันเป็นเรื่องที่อาจจะไม่น่าพูดด้วยซ้ำพูดถึงองค์กรใหญ่ องค์กรดัง ภาครัฐ กระทรวงดัง บริษัทเอกชนดังๆ ซึ่งพี่จอบก็ใส่ชื่อหมด แล้วก็บอกว่าเฮ้ยคุณผิดคุณก็ควรจะถูก สังคมตั้งคำถามกับคุณบ้างนะครับ พี่รู้สึกว่ามันเป็นความกล้าหาญของคนทำสื่อที่ดีครับที่ลุกขึ้นมาตั้งคำถามกับสังคมนะฮะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนทำสื่อรุ่นน้องอย่างผมรู้สึกว่าอยากทำแบบนี้บ้างครับ
การหยิบประเด็นปัญหาที่หลายคนมองข้ามอย่างสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของไทยที่มีความขัดแย้งจากหลายฝ่ายมาเกี่ยวข้อง หรือข้อมูลความรู้เกี่ยวกับนโยบายภาครัฐที่ไม่เคยรู้ รวมถึงแรงบันดาลใจดีๆในสังคมมาตีแผ่ให้สังคมได้รับรู้ผ่านงานเขียน นอกจากแสดงถึงเจตนาของผู้เขียนแล้ว ทรงกลดยังมองว่างานเขียนเล่มนี้อาจทำให้เราฉุกคิดได้ว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร